ละชาเอางอยอีแม่กระดุมกันนอกกระดุมกิบพี่จะปลูกเรือนหอเจ้าน้อยให้สูงลิบพี่จะทำสายอยากแล้วพี่จะชักสายโยนแล้วพี่จะทำสายอยากแล้วพี่จะชักสายโยนให้ลมพัดเขาก้นละตูดแม่เพลงเย็นเย็นเฮ้ยใจจะทำสายอยากแล้วพี่จะชักสายโยนแล้วพี่จะทำสายอยากแล้วพี่จะชักสายโยนให้ลมพัดเขาก้นละตูดพัดเขาก้นละตูดแม่เพลงเย็นเย็นเฮ้ยได้ชา ชักชา
โอ้ ยไอ้ข้าจะเกินไปนักที่มันจะชักช้าที่มันจะจวนเวลาลงไป
อีแม่เถือกนาละของพี่ยาเนา อีแม่เถือกนาละของพี่ยาเนา น้องจะปลูกข้าวคอยใคร
เรืออีปงถูดโป่งท้ายปอดเรืออีปงตูดโป่งท้ายปอดจอดไหนก็จอดไหนก็จอดบ้างเป็นไร
ว่าหล่นเปะมาให้เพียสักปาบ
เฮ้ยอย่าหล่นเปะมาให้พี่สักปาบ
จะได้จูบได้จับละชื่น
จะได้จูบได้จับชื่นใจ ข้าเจ้าเอ๋ยสวยเอ๋ยมันน่ารักเอ๋ย